มิตรภาพเป็นสิ่งที่ดีความสามัคคีเป็นสิ่งที่สำคัญมีทั้งมิตรภาพมีท้งความสามัคคียิ่งเป็นการดีในการสางสาพัฒนาประเทศชาติในการหัวมือในการสางสาเจ้าไปพุ่นกินปลามาพี่กินเขาขไข่ยดะเจ้าเข้าแลสหายแหลกเปลี่ยนบทเทียนความสาั่งความเจริญฮุงเฮืองความปองดองไปพร้อมพอมกันสวัสดีท่านผู้ชมที่ขคารบมานี้กินน้อยเองกาสี เอาข่าวๆเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างคัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หาระหว่างแขวงบริคัมไสหาเบื้องการของประเทศไทยซึ่งเป็นคัวมิตรภาพที่แห่งที่หากำลังเริ่มกอ่มอสร้างคัวข่าวนำของลาวไทยแห่งที่หา เสีมต่อบริับไส้บึงการเริมสางแล้วโครงการก่อสร้างคัวขามลำคลองแห่งที่หาเส่อมต่อระว่างเลาาและไทยซึ่งเริ่มต้นขึ้นหลังมีการลงน้มขอตุ้งลการกก่อสร้างเมื่อเรือนท่านว่าปี2 0 2พ้าที่ผ่านมาครัวดังกก่าจะใส่เวลาก่อสร้างทั้งหมดแมน36เดือนจะเส่อมระหว่างแขวงบริขมไส้กับจังหวัดบึงการ นักซื้พิมพ์เวียงกันถามด้งานว่าทานเลทองพมมะวงหัวงด้วยการโครงการในกาววาปัจจุบันโครงการก่อสร้สางดังกล่าวแมนสุมใส่บริเวณอ้อมหอมอ้อมแอมพื้นที่ที่มีการก่อสร้สางขัวและคนเขาเมืองพวงเข้ากำลังเหตุการบุกเบิกพื้นที่หาสิบเฮกตาร์ก่รนการก่อสร้สางจะเริ่มต้นและเดี๋ยวนี้เบียกนั้นสำเร็จแล้ว80 มูลค่าการก่อสร้างทั้งหมดประมาณ1.30.3ล,ล,ล้านดอลลาร์สหรัฐประเทศลาวคับพิดสอบประมาณ46.13ล,ล,ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยผ่านกันให้ทึ่นจากองค์การหัวมมือพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าองค์การนีด้าของไทยลักสางสํำเร็จในปี2003หัวดังกล่าวจะส่วยให้แข้งบุริคำมไส กลายเป็นศูนย์การการขาบภากพื้นอีกแห่งหนึ่งและเป็นเส้นทางขนส่งสำหรับล่าไทยและเวียดนามในในยาทางเพียงแต่1นึ่กิโลเมตรซึ่งจะเป็นเส้นทางเสื่อมต่อที่สันที่สุดระหว่าง3ประเทศหัวลังกาวแมนส่วนหนึ่งของเขตภากพื้นแม่น้าของ gms และยุทธศาสตร์การหัวมือด่านเศรษฐกิจอินโดยสยาบุรี ระหว่างเล่ากัมพูชยเมียนมาเวียดนามและไทยทานได้กองลกาวห่าประเทศเล่าจะได้รับคุณประโยชน์จากการขนส่งสาธารณะพร้อมทั้งดึงดูดการค้าและการลงทุนให้ร้ายขึ้นมันยังอาจจะไะ้รับคุณประโยชน์จากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่กำลังเติบใหญ่ขยายตัวหลังจากขัวสำเร็จแผนกต่างๆต้องการสนอง สิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมและปรับปรุ้งการบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของหนักท่องเที่ยวขอขอบใจขาววิงยันท่าม ถือว่าโครงการก่อสร้างรัวขั้นองของมิตรภาพลาวไทยแห่งที่5นี้ถือว่าเป็นเจ้าของโครงการโดยแมนกระทรวงยุธิธิาราหรือขนทรงเนาะและสำหรับเบื้องที่ปรึกษาจะมีบริษัท AEC ห่วมกับบริษัท MAA แล้วก็บ,บริษัท LGE ของเราเนาะที่เข้าร่วมเป็นบริษัทที่ปรึกษาเพื่อคุ้มงานก่อสร้างทัวแห่งดังกล่าวแล้วสำหรับผู้รับเมาจะมี2ส,สัญญาเนาะ สัญญาสองือว่าเป็นเป็นการก,ารก่อสร้างขวานี่มันบริษัทตะพาก่อสร้างของประเทศไทยนะแล้วก่อสร้างอาคารกับด้านเป็นสัญญาสามแล้วมันมีบริษัทสะหลวงห่วมกับบริษัทเอ่อก่อสร้างวิศวกร,รรมทันสมัยจำกัดผู้เดียวนะตัวนี้เป็นบริษัทของเราตัวห่วมกันก่อสร้างและระยะการก่อสร้างมันสามสิบหกเดือน าวระนผู้สํมำหรับโครงการก่อสร้างครัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่5ระว่างโบดีคำใส่หาบืองการเป็นก็เริ่มการก่อสร้างกันเป็นที่เห็บหอยแล้วและก็มีแผนที่จะก่อสร้างใหารสำเร็จสิน้นบ่พอเ่าไดปีข้างหนา้าก็คงจะได้ใส่อย่างแน่นอนสําหรับมะฮอดชุดนี้ถ้าหากสิ่งได้ทีขาดตัวผู้พองต้องขอถวดข้อแพอห้หลายาหากท่านมัก อย่าลืมกด subscribe าากดไลค์กดแชร์สองของกินหน่อยน,นะแล้วก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดี